สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูฝน
ท่านผู้ปกครองได้ยินเสียงคุณครูฝนดังชัดเจนไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ
สำหรับวันนี้เล่มสีแดงเรียนจบไปแล้วเมื่อเช้าใช่ไหมคะคุณครูเหมียวสอนแล้ว
ครับ
เดี๋ยววันนี้
เรียนกับครูเหลา
เล่มสีเหลืองนะคะเดี๋ยวเราจะทำเล่มสีเหลืองต่อนะคะให้เด็กๆเตรียมเล่มสีเหลืองแล้วก็เปิดไปหน้าหมายเลข21มี2กับ1ค่ะ
เล่ม
ให้เนี่ยครู ถูก
21
หน้าที่เท่าไหร่ของครู
21มี2กับ1ค่ะ
หนึ่ง
เปิดมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ที่มีรูปทีวีอยู่
เจอแล้วครับ
ผม
เป็นงานยากอ่ะต้องระบายสีด้วย
นี่บน
คุณครูฝนเตรียมดินสอเอาไว้วาดสักครู่นะคะ
ใส่หน้านี้ แม่
เอาละค่ะเด็กๆค่ะหน้านี้นะคะ
คุณครู
คำสั่งเขา
ว่าทำอะไรกัน
บอกว่าวิธีการประหยัดไฟฟ้าเมื่อใช้เครื่องมือสื่อสาร ช่วงนี้อากาศร้อนบ้างเย็นบ้างนะคะเราก็ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ากันเยอะเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องประหยัดด้วยค่าไฟก็แพงนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็มีรายได้น้อยลงเพราะว่าติดโควิดกันหมดเลยนะคะเอาล่ะค่ะเดี๋ยวเราจะมาประหยัดกันดูซิว่าเราจะประหยัดอย่างไรได้บ้างนะคะคำสั่งบอกว่า เขียนคำตามรอยประ อย่างที่หนึ่งนะคะเขียนคำตามรอยประและระบายสีภาพอย่างที่สองคือระบายสีภาพค่ะ แล้วเขียนเครื่องหมายถูก ลงในช่องวงกลมคำสั่งที่สามนะคะเครื่องหมายถูกนะคะลงในช่องวงกลม เป็นวิธีการประหยัดไฟฟ้า เมื่อใช้เครื่อง
รอก่อนรอครูค่อยเขียนก่อนนะครูบอกให้เขียน
สาร มีทั้งหมด3คำสั่งเลยค่ะคำสั่งที่1เรามาทำคำสั่งที่1พร้อมๆกันคำสั่งที่1 คือ
พอผัดพังไม่ต้องเรียนเลยนะจะ
เขียนคำตามรอยประ
ครูครับเขียนเสร็จแล้วครับ
นี่
โอเคเราเพื่อนๆนะคะเขียนคำตอนรอยประ
เพื่อนเขายังไม่ทำเลยทำไมภูมิทำแล้วล่ะ
ก็เพื่อนเขา
โทรทัศน์
ว่าเบื่อไง ดู
โทรทัศน์
ครูดูแล้วยายตอนยายเหม่อ
โทรทัศน์เป็น ใช้ไฟฟ้า ที่เราสามารถ
ไปทำให้เขาก็จะ
มองภาพผ่านจากโทรทัศน์
ครูก็ทำเลยครูก็ทำถัดมาหน้านี้เลย
เราจะมองเห็นสิ่งต่างๆ
ไอ้นี่
ผ่านจากโทรทัศน์นะคะเราจะได้ยินทั้งเสียงเห็นทั้งภาพเลยอะค่ะ คำว่าโทรทัศน์นะคะมีสระโอทอทหารรอเรือทอทหารไม้หันอากาศบนทอทหารสอศาลานอหนู
ผมเสร็จแล้วครับ
ท้ายคือตัวการันนะคะใครเสร็จแล้วยังไม่ต้องพูดนะคะให้เพื่อนๆทำเสร็จก่อนเสร็จแล้วก็รอได้เลยค่ะ
ก็ไม่ ฟังครู
ครูคะเสร็จแล้ว
แล้วมันมีสองคำนะคะเด็กๆค่ะเขาให้เขียนคำตอนรอยปะคำสั่งที่หนึ่งมีทั้งหมดสองคำคำที่สองคือคำว่า วิทยุ
วิธี
มีตัวอักษรวอแหวนสระอิทอทหาร
เสร็จแล้วค่ะดูว่ามันปิดโกนอ่ะ
ทหารนะคะ อ่านว่าวิทยุ วิทยุนะคะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกันเป็นการสื่อสารโดยที่สื่อสารผ่านเสียงเด็กๆจะได้ยินแต่เสียงไม่เห็นภาพไม่เหมือนโทรทัศน์นะคะโทรทัศน์เด็กๆจะได้เห็นทั้งภาพและได้ยินทั้งเสียง แต่สำหรับวิทยุเด็กๆจะได้ยินแต่เสียง ไม่มีภาพ เครื่องใช้ไฟฟ้าวันนี้มีสองสิ่งนะคะ ที่เป็นเครื่องมือสื่อสาร เด็กๆจะได้รับความรู้ความสนุกนะคะเพลิดเพลินผ่านเครื่องมือสื่อสารคือวิทยุและโทรทัศน์แล้วแต่สะดวกบางบ้านมีทั้งสองอย่างบางบ้านก็มีอย่างเดียวสมัยก่อนโทรทัศน์จะแพงมากเลยก็จะมีแต่วิทยุเดี๋ยวนี้โทรทัศน์ถูกแล้วค่ะ ทุกบ้านก็จะมีโทรทัศน์ก็จะมีทั้งจอแบนจอกว้างจอโค้ง สามารถต่อ YouTube ได้เลยแต่บางบ้านก็ดูได้อย่างเดียวก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะแล้วแต่ขนาดแล้วก็แล้วแต่ราคาด้วยนะคะ
วิทยุ
วิทยุเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยนิยมใช้กันแล้วนะคะเนื่องจากว่ามันได้ยินแต่เสียงมันไม่เห็นภาพมันไม่เข้าใจอรรถรสนะคะก็จะมีแค่ไว้ฟังข่าวนิดๆหน่อยๆสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่เป็นบางบ้านที่เขายังใช้กันอยู่บ้านใครยังมีวิทยุยกมือให้คุณครูฝนดูหน่อยค่ะ
เป็นเพียง
มีไหมคะ มีไหมคะ
มีครับแต่วิทยุของผมมันโยกครับ
ฮะมันเป็นอะไรนะคะ
เสาวิทยุผมมันโยกครับ
อ๋อวิทยุ
แต่มันพังไปแล้วครับใช้ไม่ได้แล้วครับ
นะคะเอาไว้รับคลื่นที่เขาส่งมา โอเคเอาละค่ะเด็กๆคะคำสั่งต่อไปคำสั่งที่สองคือระบายสีภาพแต่เด็กๆอย่าเพิ่งทำนะคะระบายสีภาพคือระบายหมดเลยนะคะเรามีทั้งหมด4ภาพนะคะ1 2 3และ4ระบายทุกภาพนะคะแต่เดี๋ยวคุณครูจะให้ระบายเดี๋ยวเราทำคำสั่งที่3ก่อนค่ะคำสั่งที่3ให้เด็กๆใส่เครื่องหมายถูก ลงในภาพที่เป็นวิธีการประหยัดไฟฟ้า
เปิด
เมื่อเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ภาพแรกค่ะ ภาพแรกค่ะ เป็นเด็กน้อย กำลังเดินไป กดสวิตช์ ที่อยู่ที่ปุ่มของโทรทัศน์ ตอนนี้มันมีรูปการ์ตูนอยู่ แสดงว่าเด็กคนนี้เขาดูการ์ตูนอยู่ แล้วเขากำลังไปกด นั่นหมายความว่าการที่เขากดปุ่ม มันคือเปิดหรือปิดคะ
เปิด
คิดก่อนคิดก่อนเปิดหรือปิด
ปิด
เพราะว่าตอนนี้มันมีภาพอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเด็กคนนี้เขากำลังเอื้อมมือไปปิด แสดงว่าเดี๋ยวภาพมันจะหายไป ก็คือการปิดนั่นเอง การปิดก็คือไฟฟ้าไม่สามารถเข้าไปในทีวีได้แล้ว ก็คือการปิดนะคะ ส่วนอีกภาพหนึ่งภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่กำลังเปิดทีวีเป็นภาพการ์ตูนเนาะ เปิดทีวีอยู่ แต่เด็กชายคนนี้ นอนหลับปุ๋ยฝันดีเลย ตอนนี้เด็กชายคนนี้ไม่ได้ดูทีวี แต่ทีวีมาดูเด็กๆแล้ว แบบนี้เป็นการประหยัดไหมคะ
ไม่
โอ้แบบนี้ไม่ได้เลย ใช่แล้ว
ไม่ประหยัด
เพราะฉะนั้นการประหยัดไฟฟ้าคือภาพไหนคะ
ปิด
ภาพนี้
ทีวี
ถูกต้องค่ะคือภาพแรกนะคะ
ปิดทีวี
คือการกดปุ่มปิดทีวีหรือโทรทัศน์นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเขียนเครื่องหมาย
หนึ่ง ครู
ค่ะ เดี๋ยวเราค่อย
ฝนครับต้นกล้าเสร็จแล้วครับ
โอเคครับ ต้นกล้าครับ ถ้าต้นกล้าเสร็จแล้ว
ครับ
ไม่ต้องพูดก็ได้ครับ เดี๋ยวคุณครูดูเอาเนาะ เดี๋ยวจะรบกวนเพื่อนเขานะคะ โอเค ใครเสร็จแล้วก็ให้ยกมือก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพด้านล่าง เป็นเกี่ยวกับวิทยุนะคะ ภาพแรกค่ะ ภาพนี้ค่ะ มีเด็กหญิงกับเด็กชายอยู่2คน เปิดวิทยุเห็นไหมคะ ตรงวิทยุเนี่ยมีเสียงออกมา มีรูปตัวโน้ตแสดงว่าเขาฟังเพลง แล้วเขาเปิดแล้วเขาก็วิ่งเล่นวิ่งหนี เขาไม่ได้นั่งตั้งใจฟังในสิ่งที่วิทยุกำลังส่งเสียงออกมาเลย อีกภาพหนึ่ง นี้เป็นภาพเด็กหญิง เด็กชาย เปิดวิทยุนี่เขาคงฟังเพลงนะคะ เพราะว่ามันเป็นเสียงตัวโน้ต มันเป็นรูปตัวโน้ต เขาตั้งใจแล้วก็นั่งฟังเพลงกันอยู่ แบบนี้ อันไหนนะที่ควรปฏิบัติ
นั่งฟังวิทยุ
ใช่แล้วครับ
ใช่
ครับ
นั่งฟังวิทยุ
ลองเลยเขาก็ย้ายมาอยู่ปปลกันแล้ว หมายถึงจากตอน
แล้วเด็กผู้ชายเห็นไหมคะเด็กผู้ชายเขากำลัง
ย้าย
บาย
ไปกดที่วิทยุด้วยแสดงว่าเขากำลังจะปิดวิทยุแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละเขาเรียกว่าวิธีการประหยัดไฟเด็กๆใส่เครื่องหมายถูกเลยค่ะ
มันแบบ
ใส่แล้วครับครูฝน
โอเค เก่งมากเลยครับ
ใส่แล้วครับ
ในลำดับต่อไปค่ะ ตอนสุดท้ายคือการระบายสีภาพ
จะเปิดโพสต์
คำสั่งเขาให้เด็กๆระบายสีทุกภาพเลยนะคะ
เลย
วิธีการระบายสีคุณครูแจกสีไปให้เด็กๆคนละ1กล่องในกล่องสีมีทั้งหมด12สี
รอ
ดังนั้นเราควรจะใช้หลายๆสี
สี่ครับเลย
ในการระบายสีภาพเราถึงจะได้ภาพที่สวยงาม และเวลาระบายสี เราควรที่จะค่อยๆขีดค่อยๆลากเราจะได้ภาพที่สวยงามไม่ออกนอกเส้นไม่เลอะไม่เละเป็นที่ถูกใจของคุณพ่อคุณแม่และคุณครู
อันนี้ล่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวคุณครูฝนจะให้เด็กๆระบายสีภาพให้เสร็จถ่ายรูปส่งในกรุ๊ปไลน์แล้วเดี๋ยวเด็กๆรอเรียนวิชาต่อไป
ไปทุกรูปไหมคุณครู
ตอน 11 โมงเด็กๆคะวิชาต่อไปเด็กๆจะได้พบกับ
ใช่ ครู
คุณครูนิด
คุณครูคะระบายสีทุกภาพเลยเปล่าคะ
ใช่ค่ะทุกภาพเลยค่ะ
ผมชอบครูนิด
ในคาบต่อไปเด็กๆจะได้พบกับคุณครูนิด คุณครูนิดอยู่อนุบาล3/3ถ้าเด็กๆเจอกับคุณครูนิดแสดงว่าเด็กๆจะได้
ต่อไปนะ
น่ารู้คนต่อไปวิทยาศาสตร์
เดี๋ยว จะมาสอนวิทยาศาสตร์ค่ะ
วิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะคุณครู
จะได้ วันนี้สนุกมากด้วยคุณครูฝนเห็นคุณครูนิด
ครูฝนครับเดี๋ยวก่อนนะครับทำไมครูไม่เขาชอบเรียนนักวิทยาศาสตร์นะครับ
อะไรนะคะต้นกล้า
ทำไมครูมิเขาชอบเรียนนักวิทยาศาสตร์นะครับ
คุณครูนิดเขาเป็นคุณครูวิทยาศาสตร์ค่ะเขาก็เลยต้องมาสอนวิทยาศาสตร์ให้เด็กๆยังไงล่ะคะ คุณครูนิดเขาถนัดเรื่องนี้คุณครูนิดเขาเรียนมาแล้วก็อบรมมาโดยตรงเลยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของสำหรับเด็กปฐมวัยเพราะฉะนั้นคุณครูนิดเขาก็จะมีความรู้และก็ความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ให้เด็กๆได้อย่างถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนค่ะ คุณครูฝนก็สอนได้นะแต่คุณครูฝนกลัวสอนคุณครูนิดค่ะเด็กๆเรียนกับคุณครูนิดดีกว่า โอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูฝนจะให้เด็กๆทำงานนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาพบกับคุณครูนิดตอน 11 โมงนะคะมีอยู่4ภาพใช้เวลาพอสมควรคุณครูฝนไปแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดี
ขอบคุณ
บ๊ายบาย
ดูแลบุตรหลาน
สวัสดีค่ะ
กันใหม่
สวัสดีครับบ๊ายบาย